ก้าวไกลโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลตัดสินใจยืนยันที่จะเปิดแถลง 9 ข้อต่อสู้คดียุบพรรคก้าวไกล ท่านผู้ชม โดยระบุโดยสรุปก็คือศาลรัฐธรรมนูญไม่น่าจะมีอำนาจในการพิจารณายุบพรรค และก็รวมถึงกระบวนการของกกต.กรรมการการเลือกตั้งที่ยื่นไปที่ศาลรัฐธรรมนูญน่าจะไม่ชอบด้วยกฎหมายเพราะไม่ได้ให้โอกาสรับทราบหรือว่าโต้แย้ง แล้วก็ระบุว่าการแสดงความเห็นเรื่อง112ในรูปแบบต่างๆในช่วงที่ผ่านมาเป็นเรื่องปัจเจกคือเรื่องตัวบุคคลไม่ใช่เรื่องนิติบุคคลหรือพรรค ปฏิเสธข้อกล่าวหาเป็นปฏิปักษ์และก็สรุปสาระสำคัญคือโทษยุบพรรค ต้องเป็นกรณีสุดท้าย ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณพิธาเปิดแถลงแบ่งออกมาเป็น9หัวข้อด้วยกัน ข้อที่1ระบุว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่มีเหตุให้มีเขตอำนาจวินิจฉัยพิจารณาคดีนี้ข้อที่2
กระบวนการยื่นคำร้องของกกต.ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ข้อที่3คำวินิจฉัยในคดีล้มล้างการปกครองที่ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดการกระทำไม่ผูกพันต่อการวินิจฉัยคดีนี้เรื่องยุบพรรคข้อที่4
การกระทำที่ถูกกล่าวหาไม่ล้มละลายไม่อาจเป็นปฏิปักษ์
ข้อที่5
การกระทำตามคำวินิจฉัยของคดี 31 มกราคมไม่เป็นมติของพรรคไม่ใช่เรื่องนิติบุคคล
ข้อที่6
โทษยุบพรรคต้องเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อจำเป็นฉุกเฉินฉับพลันและไม่มีทางแก้ไขในระบอบประชาธิปไตย
แล้วก็ยังมีข้อที่7ศาลรัฐธรรมนูญไม่มีอำนาจตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคข้อที่8จำนวนปีในการตัดสิทธิทางการเมืองมันควรจะได้สัดส่วนกับความผิด เพราะกรณีถ้าตัดสิทธิ์หมายถึง10 ปีและข้อที่9การพิจารณาโทษต้องสอดคล้องกับชุดกรรมการบริหารในช่วงที่ถูกกล่าวหานี่เป็น9ข้อต่อสู้ซึ่งมีการแถลงโดยคุณพิธา ก็ไล่เรียงรายละเอียดเหตุผล ก่อนจะมาถึงบทสรุปสำคัญเป็นต้นว่าข้อกรณีถ้าจะตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคตามคำร้องกกต.ตามคำร้องของกกต.เนี่ยตัดสิทธิ์กรรมการบริหารทั้ง3ชุดเลย ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่คุณพิธาลาออกและชุดที่3ชุดที่เติมสัดส่วนกรรมการบริหารภาคเหนือเข้ามา ขณะที่คุณพิธาย้ำว่าตัวเองมองว่าสัดส่วนของโทษควรจะสอดคล้องกับสัดส่วนเวลาเพราะกรรมการบริหารชุดพรรคชุดที่3เพิ่งจะเกิดขึ้นไม่เกิน6 เดือน ไม่ควรจะลากเข้ามาตัดสิทธิ์เขาด้วย แล้วก็สรุปว่าประเด็นการยุบ ถ้าเกิดยุบ2พรรคใน5 ปี ก็คงจะหมายถึงอนาคตใหม่มาถึงก้าวไกล และจะเป็นการยุบพรรค5 ครั้งในรอบ20 ปี ไม่กล้าเดาว่าจะเกิดผลอะไรกับการเมืองไทย บางทีเศรษฐกิจการเมืองสังคมเปราะบางอย่างนี้ก็ไม่อยากให้ไปถึงจุดนั้น ถ้าไม่ร้ายแรงถึงที่สุด ตนเองคิดว่าการเตือนว่าให้หยุดการกระทำก็น่าจะพอแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องตัดสิทธิ์ทางการเมืองรวมถึงนักการเมือง44 คนซึ่งไปเข้าชื่อยื่นร่างแก้ไขม.112 ในสภาชุดที่แล้วก็มีเจตนาดี ทั้งนี้ทั้งนั้น ถือว่านี่เป็นทรัพยากรทางการเมืองทำผิดบ้างถูกบ้าง ทั้งหมดยังมีประสบการณ์ทางการเมืองไม่ถึง5 ปี แล้วไปตัดสิทธิ์ถ้าโดนไม่เห็นด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณพิธาบอกด้วยนะครับว่าพรรคจะเดินหน้าในการต่อสู้คดีแต่ก็ยอมรับว่ามีแผนสำรอง แล้วไม่กังวลว่าจะเกิดงูเห่าแตกแถว
สำหรับการตัดสิทธิ์กรรมการบริหารในคำร้องกกต.คือขอตัดสิทธิ์ทั้ง3ชุดเลยครับก็คือกปข.ชุดที่1ชุดที่2คือผมลาออกชุดที่3ก็คือ กรรมการบริหารสัดส่วนภาคเหนือคนใหม่นะครับสัดส่วนของโทษกับสัดส่วนของเวลาเนี่ยมันต้องสอดคล้องกันกับช่วงที่ถูกกล่าวหากรรมการบริหารชุดที่3นี่เกิดขึ้นเมื่อสัก ไม่เกิน6เดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ควรที่จะลากมาถึงตรงนี้เพื่อความชอบธรรมของกฎหมายส่วนข้อที่2ก็ผมคิดว่าไม่มีใครพูดได้เลยครับว่า มันก็เป็นการยุบ2พรรคใน5ปีนะครับ แล้วก็เป็นการยุบ5ครั้งในรอบ20ปีนะครับ ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็ ไม่กล้าที่จะเดาหรือไม่กล้าที่จะคิดเหมือนกันว่า มันจะเกิดผลกระทบอะไรกับเมืองไทยหรือการเมืองไทยในช่วงที่ทั้งเศรษฐกิจการเมืองแล้วก็สังคมไทยเปราะบางขนาดนี้นะครับก็ไม่อยากที่จะให้ไปถึงตรงจุดนั้นถ้ามันไม่ถึงที่สุดถ้ามันรุนแรงและไม่รุนแรงไม่ฉับพลันด่วนถึงขนาดที่ว่าไม่มีวิธีอื่นแก้ไขเนี่ยผมว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในคดี 3/67 ก็คือการเตือนนะครับว่าให้หยุดการกระทำก็น่าจะได้สัดส่วนแล้วก็เพียงพอแล้วไม่ถึงกับต้องยุบพรรคไม่จำเป็นที่จะต้องตัดสิทธิ์ทางการเมืองให้กับนักการเมือง ในกรณีนี้ก็อาจจะถึง 44 คนก็อาจจะเป็นไปได้แต่ทั้ง 44 คนก็มีเจตนาดีนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นไม่ว่าเขาอาจจะไม่สมบูรณ์แบบกันทุกคนแต่ก็ยังถือได้ว่าเป็นทรัพยากรทางด้านการเมืองก็อาจจะทำผิดบ้างถูกบ้างแต่ว่าแน่นอนว่าก็ยังมีความพยายามที่จะเป็น ต้องถือว่ายังเป็นเลือดใหม่ทางการเมืองนะครับทั้งหมดก็มีประสบการณ์ยังไม่ถึง5ปีทั้งนั้น
นั่นแหละครับท่านผู้ชม ขณะที่ประเด็นเรื่อง 44 สสพรรคก้าวไกลในอดีตซึ่งปปช.จะพิจารณากรณีฝ่าฝืนจริยธรรมอย่างร้ายแรงหรือไม่จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ที่เป็นกรณีที่เป็นผู้เข้าชื่อในร่างแก้ไขพระราชบัญญัติ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ในสภาชุดที่แล้ว แล้วมีการอ้างอิงในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเมื่อ 31 มกราคมบางส่วนอยู่ด้วย หลายคนก็จับตาดูเพราะกรณีฝ่าฝืนจริยธรรมทางการเมืองอย่างร้ายแรงเนี่ยนั่นแปลว่าตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต
ค่ะ
มีสส 44 คนที่เข้าชื่อคุณพิธาก็พูดถึงตรงนี้